ตรงนี้เราก็จะมีงูที่นำมาจำหน่ายและนำมาโชว์YB VPI Axanthic อย่างเงี้ยวันนี้เราก็ลดไปเลย 5,000 ลด 3,000
วันนี้ Sexy Ball Python ก็จะเอางูมาลดราคานะคะ อันนี้เป็น Spot Nose Lesser Enchi Clown ค่ะ
300 บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมก็คือเป็นวงล้อหมุน รับโชครับ รางวัลกัน
น่าจะตัวแรกในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้โม้ไปก่อนอโรโย
โอ้จริงเหรอฮะ
คลาวนะครับ
110,000นะ ราคารุนแรงเลยทีเดียวนะฮะ
ชื่อพร้อมราคา
พร้อมราคา โอ้โห ราคานี่ผมต้องตกตะลึงเลยนะฮะ
แพงกว่าตัวเมื่อกี้หลายเท่าอยู่
โอ้โห
เควิน bye bye พี่ซันหน่อย
นี่
เหนื่อยแล้วเฮ้ย
ฮัลโหล
ตัวนี้ชื่อทัฟเฟิลค่ะ คนนี้ชื่อพาสต้าค่ะ
โอ้นะครับ ไปติดตามกันได้นะฮะ
ค่ะ คุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ก็พื้นที่คุ้นๆนะครับ อยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในงานของเป็นงานของงูนะครับ เป็นงูบอลไพทอนนะครับ ชื่องานว่า B-BEP นะครับ ก็เขาก็เริ่มจัดงานกันตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 สิงหาคม 2022 นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าวันที่ 6 กับ 7 เนี่ยก็จะมีการประกวดงูบอลด้วยนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ หรือว่าสนใจก็ มาร่วมชมกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ทั้งหมดนะครับจะเป็นร้านของงูบอลทั้งหมดเลยนะครับ มีงูหลายหลาย morph เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็มีการขายด้วยนะ ขายงูด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาเดินดูได้นะครับ มีงูหลาย morph เลยนะครับ เป็น morph สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลายสายสีเข้มสีอ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็น February Reptile นะครับ ใครที่หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มาส่องเก็บกันได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นซอยถัดมานะครับ ก็ร้านเยอะมากๆนะฮะ วันนี้เป็น red foot นะฮะ เต่า red foot วันนี้เราเจอเป็น fat-tail gecko ด้วยนะครับนี่น้องหางอ้วนนะ อันนี้เป็นร้านชื่อว่า Reptile นะฮะ สเปรย์นะครับ ของงูนะครับ ของใช้น้องงูนะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลอกคราบแล้วก็อื่นๆนะครับ มีรองพื้นขายด้วยนะฮะ วัสดุรองพื้นนะฮะ ชามงูต่างๆนะ
สวัสดีค่ะ เป็นโนจากเบลเล่ Ball Python นะคะ วันนี้เราก็มาออกบูธในงาน b b ที่ซีคอนศรีนครินทร์วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีงูที่นำมาจำหน่ายและนำมาโชว์ ส่วนที่เอามาโชว์เนี่ยจะเป็นพวกสาย freeway highway ที่เราอยากจะทำเป็นสายน้องถนน แล้วก็ตัวที่นำมาจำหน่ายก็อย่างเช่นพวกYB VPI Axanthic อย่างเงี้ยวันนี้เราก็ลดไปเลย 5,000 ลด 3,000 อย่างเงี้ยจะเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเราจัดลดเฉพาะงาน b b เท่านั้นเลยนะคะ freeway กับ highway นะคะจะมาจาก แอสฟัลต์กับพวก gravel เข้าด้วยกัน แล้วถึงจะได้ freeway หรือไฮเวย์ออกมานะคะ ที่เอามาโชว์เนี่ยเราอยากจะให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยอยากรู้ว่าเอ้ยความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงไหนระหว่าง Asphalt กับ Gravel ก็จะมีตัวเทียบให้เลย เพราะว่าบางทีมันแยกกันไม่ออก ตัวนี้ค่ะ Asphalt คือตัวนี้ ตัวนี้เป็น Asphalt Het Clown แล้วก็ตัวข้างๆจะเป็น High OD Gravel ค่ะ ฟาร์มเบลเล่เราอ่ะจะเน้นไปทาง freeway เพราะว่าอยากโครงการในอนาคตเนี่ยอยากจะทำเป็นถนนที่สะอาด feel นั้น โปรโมชั่นสำหรับงานนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย YB VPI Axanthic เนี่ยเราก็จะลดไปเลยเฉพาะงาน B-BEP ลดไปจากป้ายนะคะ ก็คือลดอีก 5,000 แล้วก็อย่าง
ครับผม
CG Spider Cloud ตัวนี้จาก 36,000 ก็ลดไปอีก 3,000เหลือ 33,000 ใช่ค่ะ
โอ้โหลดไปเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็สำหรับ
อ๋อข้างล่างก็ยังมีรถอีก
ใช่ แล้วก็จะมีลดอีกตามกล่องได้เลย แล้วก็จะมีตัวที่โซเอาไปแล้วด้วยเบลเล่จีเวลนะคะ จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เกี่ยวกับเครื่องประดับน้องงู แต่ว่าที่เห็นล้อมแหลมล้อมแหลมคือ หน้างานคนรับไปเยอะมาก คือนอกจากจะมีเบลเล่จีเวลแล้วก็จะมีเบลเล่คาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่สัตว์แปลกนะคะ อยู่ในเซ็นทรัลศรีราชา ชั้น LG จะมีสัตว์แปลกมากมาย เช่น raccoon meerkat กิ้งก่าสามารถเข้าไปจับ แล้วก็จะมีพนักงานที่คอยให้ความรู้ได้เลย แล้วก็รับรองจะไม่ผิดหวัง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้าน Sexy Ball Python นะครับนี่เราจะเห็นอยู่ที่จตุจักรบ่อยๆนะ
วันนี้ Sexy Ball Python ก็จะเอางูมาลดราคานะคะซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมี Sexy Ball Python X กับเดวิดก็คือเป็น breeder จากประเทศอินโดนีเซียค่ะ คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่า คน มาถึงก็ขอดูแต่ตัวนี้เลย อันนี้เป็น Spot Nose Lesser Enchi Clown ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 92,000 ค่ะ
โอ้ยดูเดือดใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะดูเดือดเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Banana Enchi Leopard Spot Nose Het Clown 100%
โอ้โห
อันนี้ยีนยาวแต่ว่าคนที่เล่นงูก็คือยีนดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไอจะมีแจกเป็น gift voucher นะคะ เอามาเป็นส่วนลดงูในร้านได้ก็จะเป็น gift voucher 2,000 บาทนะคะ อันนี้ไอจะเป็นการสุ่มแจกมีทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็ลูกค้าใครที่อยากได้งูในงานเนี้ยไอสามารถลดให้ได้เลย ก็ติดต่อ inbox หรือทักมาก็ได้ค่ะ หน้าเพจได้เลยค่ะ หรือ Line Official ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอแอบดูงูตัวนี้หน่อยนะครับตัวใหญ่สวยดีนี่ Pastel Leopard นะฮะ
Spot nose ค่ะ
Spot Nose ด้วยนะครับตัวใหญ่สีสวยนะครับแปลกดีผมไม่เคยเห็นสีแบบนี้เลยอันนี้ขายด้วยหรือเปล่าครับ
ตัวนี้เอามาให้ดู
เอามาโชว์นะร้านพี่เขาเอามาโชว์นะครับเซน Reptile นะ
วันนี้ก็จะมีหนูไม้หนูแรดค่ะ มาจำหน่ายนะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้ที่งานได้เลย แล้วก็จะมีกิจกรรมก็คือเมื่อสั่งซื้อสินค้าจากทางหน้าร้านในงานนี้นะคะ เท่านั้นยอด 300 บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมก็คือเป็นวงล้อหมุน รับโชครับ รางวัลกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเป็นหนูแถมหนูให้ หรือว่าจะเป็นรางวัลก็จะมีเสื้อมี forceps อะไรให้ค่ะหมุนวงล้อที่นี่เลยค่ะหมุนที่นี่เลยสั่งซื้อเสร็จเราจะเปิดวงล้อให้หมุน อันนี้ก็ได้รับไปแล้ว forceps ชิ้นใหญ่ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบมานะ
วันนี้พี่วามีอะไรมาขายในงานบ้าง
วันนี้ มีชั้นลูกงูเป็นแบบช่อง1 ต่อ 1นะคะ
นี่
ค่ะ
อ๋อยกแยกได้นะฮะ
แยกได้ค่ะ
นี่ตัวอย่าง
อันนี้ตู้งูตู้โชว์งูตู้เล็ก
ฮะ
ประมาณ10 นิ้วพี่
10 นิ้วนะครับนี่
ใช่ชั้นงู 10.5 ลิตรนะคะถ้าเป็น
ยกแยกได้หรือเปล่าครับแบบนี้
นี่จ้า
อ๋อเป็นเดี่ยวนะอันนี้เป็นแบบกล่องเดี่ยวนะครับ
ใช่นี่เป็นแบบซิงเกิลนะคะ
อย่างนี้ราคาประมาณยังไงถ้าเป็นอย่างนี้
ราคาประมาณ380รวมกล่องแล้วค่ะพี่ตัวนี้
กล่องใหญ่อันนี้เลย
ใส่งูไซส์ผสมได้เลยนะคะใส่ผสมกันได้เลย
โหใหญ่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 
อันนี้ถ้ารุ่น stack นะ1เซตมี4กล่อง
ครับ4กล่องนะแบบนี้นะ
ใช่ราคา 2,500
2,500นะได้4 กล่องกล่องใหญ่ๆเลย
ใช่ ใช่ถ้าเป็นรุ่นซิงเกิลจะเป็น650ต่อชุด
ถ้าใครสนใจนะมาได้พี่มาหาพี่วาได้นะครับภายในงานนะ
ผมแจ็ค JB Ball Python ครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์
อะไรอ่ะ
JB Ball Python ครับ
วันนี้ที่ร้านมีอะไรมาเสนอแบบตัวเด่นๆบ้างครับพี่
น่าจะตัวแรกในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้โม้ไปก่อนอโลโย
โอ้จริงเหรอฮะ
คลาวนะครับเพราะว่า
เป็นญาติกับโอโยโย
จริงๆ morph อโลโยมันเป็น codominant มี super form ด้วยคือ Leo ยังไม่ใช่ไทยยังไม่มี อันนี้คือเป็นลูกเพาะระหว่าง JB Ball Python กับ February
อ๋อครับ
Reptile ครับ ร่วมมือกันทำตัวนี้ได้ออกมาคืออโลโยคาว
เจ้าของเดียวกับอายิโนโมโตะฮะ
อ๋อ แต่ <laughs> อย่างตัวนี้รับเอามาขายด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ขายครับ ตัวนี้คือเอามาโชว์
อ๋อ
ตรงชุดนี้คือเอามาโชว์หมดเป็นลูกเพาะของทางฟาร์มหมดครับ
จริงๆเรามีตัวไซเปสตัวท็อปกว่านี้ไม่ได้เอามา
อันนี้เป็น Enchi Pastel Fire or Disco Double Head Cloud Genetic Style ครับผม
โอ้ โหยาว
ตัวนี้
เป็น2 recessive
2 Double Recessive Double Head
สวยมากอันนี้ขายหรือเปล่าครับ
ก็
ขายครับ
นี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับราคา
นี่ครับราคา 45,000 บาท
45,000 บาทนะฮะ
ตัวนี้เป็น Buster ODYB Cloud ฮะส่วนตัวนี้เป็น Hidden Gene Spot Note YB Cloud
ราคาประมาณ6 หลัก
110,000
110,000นะราคารุนแรงเลยทีเดียวนะฮะงูบอลนะโอ้นี่กำลังลอกพอดีเลย
กำลังลอกสดๆเลยลอกโชว์เลยจัดโปรโมชั่น
เข้ามาพูด คุยกันได้เลยครับ
จะถูกกว่าแน่นอนครับและจะมีของแถมมากมายเข้ามาจับเล่นอะไรได้หมดฮะฟาร์มเราของผู้หญิงแจกฟรีครับผู้ชายแพงกว่าเดิมนิด
February Reptile นะฮะอยู่กับ
ใช่ครับ February Reptile ครับ
พี่อะไรเอ่ย
ปลื้มครับ เด็ดนะครับเด็ดตัวนี้โซเอาไปแล้วด้วยนะครับ
โอ้นี่ขายแล้ว
ตัวนี้น่าจะเป็นตัว top สุดแล้ว
โอ้
นี่ครับ
อันนี้เรียกว่า morph อะไรครับพี่
อันนี้คือ Super OD YB Pi ครับ
Super OD
YB Pi
YB Pie โอ
ใช่ครับ
้
นี่ชื่อเขาอยู่อย่างนี้เลย
นี่ชื่อ morph
ชื่อพร้อมราคา
พร้อมราคาโอ้โห ราคาเนี่ยผมต้องตกตะลึงเลยนะฮะ
ราคามันค่อนข้างสูงเพราะว่าในต่างประเทศครับที่อเมริกาค่อนข้างเป็น morph ที่เขานิยมกันด้วยความที่เขามีสีขาวตัดกับสีส้ม
แล้วขายออกไปด้วยแล้วตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับถือว่าราคาถูกกว่าต่างประเทศพอสมควรครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมก็แค่ตั้งไว้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะซื้อ
มีคนซื้อจริงๆนะโอ้โห
ใช่เสียดายเลยตัวนี้คือ Super FR ครับ
FR อ๋อ
FR ใช่ย่อมาจาก February ครับตัวนี้เป็น morph ใหม่ของโลกครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
มีที่ฟาร์มนี้เป็นเจ้าผลิตเจ้าแรก
ใช่ผมเป็นคนค้นพบ morph นี้
ครับครับโอ้โหสุดยอดเลยขายไปแล้วด้วยมีเจ้าของ <laughs> ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ใช่ครับ ขายไปแล้วครับ แพงกว่าตัวเมื่อกี้หลายเท่าอยู่
โอ้โห แล้วก็มีเจ้าของด้วย
ใช่
พี่อะไรครับผม
เดียวครับ
พี่เดียวนะพี่เดียววันนี้อยู่ที่ร้านอะไรฮะ
ครับ Little Ball ครับ
Little Ball Python นะครับ
ครับ CG Calico YB
CG Calico YB เหรอฮะ
ครับ
ลักษณะเด่นของยีนนี้คืออะไรฮะผม
สีส้มครับ แล้วก็สีขาวของ
ความเป็นสีส้ม
Calico 15,000ครับ
ตัวนี้ 15,000 บาทนะครับได้สวยขนาดนี้เลยนะ
ใช่ Bamboo ครับ
แบมบูไม้ไผ่โอ้โห
Bamboo combo
โอ้ยขาวมากเลย สีแบมบูนะฮะ
นี่ครับ
ราคาประมาณไหนครับผม
ก็30,000 20,000 30,000ครับ
นี่เลย
แล้วแต่ combo ว่ามากน้อยแค่ไหน
แล้วแต่
ก็ Bamboo เป็นอีกยีนหนึ่งที่ สามารถทำงูขาวก็ได้ทำงูลายก็ได้ครับ
พายก็โอ้โหขาวมากขาวขาวจั๊วมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำสำหรับคนที่เดินมาดูไหมฮะ
โปรโมชั่นส่วนลดมาคุยกันที่หน้าร้านได้เลยครับ
อ๋อนี่มาต่อรองกันได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะ มาดูได้ที่ Little Ball Python นะครับ
ตัวนี้ชื่อทัฟเฟิลค่ะ คนนี้ชื่อพาสต้าค่ะ
เป็นน้องสกังนะครับ
ใช่ค่ะ
เราอยู่กับคุณป๊อปปี้นะครับแล้วก็คุณไมค์นะครับวันนี้อยู่กับคุณไมค์ด้วยนี่แล้วก็คุณไมค์ก็พาน้องเควินมาด้วยนะครับตัวใหญ่มาก
กำลังดื้อเลย เควิน bye bye พี่ซันหน่อย
นี่
เหนื่อยแล้ว
ฮัลโหล น้องมารีนขึ้นไปนู่นแล้ว
สกังบ้านลองกองไข่โตค่ะ คนนี้ชื่อลองกองค่ะ
น้องลองกองเป็นสีอะไรทำไมสีสวยจังเลย
ลองกองเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ เป็นเพศผู้โตเต็มวัยแล้วค่ะโชว์หน้าหน่อยลูก
ตัวนี้ชื่อมังคุดค่ะ
มังคุดเหรอ
ใช่ค่ะ อายุ3 เดือน
มังคุดเป็นสีเขาเรียกอะไรครับนี้
สี original ค่ะ สีต้อง black and white
ปกติเขาจะยกหางไหมครับป๊อป
ถ้ายกหางจะเป็นเวลาที่เขาตกใจหรือขู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะยกหางขึ้นมาถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่ยังไม่ได้ตัดต่อมาเขาจะยกหางขู่เพื่อที่ว่าเนี่ยฉันป้องกันตัวเองแล้วนะ
ก็จะตก
แล้วก็จะปล่อยสเปรย์กลิ่นออกมาค่ะ ที่ว่าจะเป็นสารสีเหลืองแล้วก็สเปรย์กลิ่นให้แบบว่ามันเหม็นแบบเหม็นมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าการปล่อยกลิ่นสักครั้งครั้งหนึ่งอ่ะ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยถึงจะปล่อยได้อีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างกลิ่นเฉพาะตัวเขามีไหมฮะ
กลิ่นเฉพาะอาจจะมีกลิ่นสาบเล็กๆค่ะ feel เป็นกลิ่นหมาใหญ่หน่อยๆค่ะ ที่จะแบบว่าเป็นกลิ่นสาบๆนิดๆ
นี่ทัฟเฟิลเราไปติดตามได้ที่ไหนนะคุณป๊อป
ทัฟเฟิลติดตามได้ที่เพจ PPT House ค่ะ มีพาสต้าแล้วก็ฝากบ้านลองกองไข่โตค่ะ
พาสต้าด้วย นี่อะไรนะขออีกทีนึง
ลองกองสกัด
สวัสดีคร
ลองกองสักังไข่โตนะครับไปติดตามกันได้นะฮะ
บ ค่ะ คุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงาน B-BEP 2022 นะครับ งานจะมีจัดถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเดินเที่ยวงานได้นะครับ สำหรับวันนี้BalconZooต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ